สวัสดีครับ ผมธงไทยออนทัวร์วันนี้กลับมาเมืองไทยครับผมนี่มาวันนี้มีเพื่อนสนิทกันสมัยเรียนหนังสือครับผมโอ้โหไม่ได้เจอกันหลายสิบปีแล้วครับ นี่วันนี้เขาบอกเรียกผมมาต้อนรับหน่อย ต้อนรับธงไทยออนทัวร์หน่อย นี่ครับผม
สองคนนี่เนี่ยปัดกัน
โอ้โหแต่
พร้อม
เพื่อนสมัยเรียนนะครับผมสมัยเรียนสามสิบปี
เย้มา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 เชิญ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เพื่อนธงชัยเพื่อนธงชัย
เออเดี๋ยวแนะนำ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 ตัวนะ
ทัวร์
อันนี้เพื่อนมิตรเนาะอันนี้เพื่อนเพื่อนอะไรนะเพื่อนเบิ้มเพื่อนเบิ้มเออเดี๋ยวอันนี้เพื่อนหนิง
เบิ่มเบิ่มเบิ่ม
เพื่อนเนครับผม อันนี้อันนี้เพื่อนยศแน่ครับผม
สรยศ
ครับ สอนทยศ
ไม่ต้องสหก็ได้ครับ ต้องเก่งใจนะ
ครับผม อันนี้เนาะก็อ่อมเนาะอ่อมเนื้ออ่อมเนื้อครับผมอ่อมเนื้ออ่อมเนื้อ
เอาเรื่องเหรอเอาเรื่องเอา
นี่ปูอัดอ่ะ
อ่อมเนื้ออ่อมเนื้อ
จิ้งหรีดอีก
อันใดวะ
มีมีเห็ดเห็ด
อันนี้สัตว์สังวนนะ
เห็ดหนึ่งเหรอเห็ดหนึ่งเหรอ
ฮะ
เออผมจะเห็ดหอย หอยแมลงภู่หอยแมลงภู่หอยแมลงภู่อ๋ออันนี้ก็ อันนี้ครับอาหารแปลกๆนี่ไม่เคยไม่เคยกินเนี่ยปูอัดทอดเนี่ยสุดยอดเลยอร่อยครับผมกับแกล้มอย่างดีเลยเนาะอื้อหือขอบคุณมากขอบคุณวันนี้ขอบคุณเพื่อนหนิงครับผมนี่เพื่อนหนิงบริการต้อนรับสุดยอดเลยครับสหายสุราเนี่ยเพื่อนเนเพื่อนเบิ้มเพื่อนมิตรเนาะนะครับเพื่อน
หกทับหกหกทับหก
เพื่อนยศครับผมอืมขอบคุณมากครับผมต้อนรับผมอย่างดีอบอุ่นมากอบอุ่นมากครับกลับเมืองไทยนี่อบอุ่นจริงๆอืมจากหนาวกลายเป็นร้อนเลยเนี่ย <laughs> ครับผมชมเลยครับผมชมเลยยังมีหลายคนยังมาอยู่เนาะครับผมครับผมวันนี้ไอ้เพื่อนเบิ้มเพื่อนเบิ้ม
ด้วยความ
มามายกยกยก
อ่ายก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 
วันนี้ยินดีต้อนรับครับเพื่อนทงครับกลับสู่แผ่นดินเกิดครับ
ครับ โอ้
เอ๊ะ
ยครับผม
ผมบอกกันแล้วว่า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม
กลับ กลับกลับสู่บ้านอะกลับสู่อ้อมอกอะ
อืมครับผม
เอา แผ่นดินเกิดมาตะภูมิ
มาแต่ภูมินะครับผมว้าสุดยอดเลยอบอุ่นมากเลยครับผมโอ้ยภูมิเต็มภูมิใจมากครับผมอืมกลับมาครั้งนี้นี่เยี่ยมเลยนี่เพื่อนยศก็มาด้วยเจ้า
นี่
ครับผม
ได้มาก
ตอนนี้เพื่อนเรา
ผมกำผมกำผมกำ
มาครบหมดแล้วครับผมมาครบครบหมดแล้วครับผม
หามา หามาก็คือมาเดี๋ยว
นี่เพื่อนเล็กเล็กเล็กเลยเพื่อนเล็กสวัสดีครับผม
อ๋อ
ครับผมเสือ
ฮะถ่ายรูปถ่ายรูปหมอหมอ
เสือกองเงี้ยวเสือกองเงี้ยวครับผมเพื่อนเพื่อนผมสมัยมหก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเล็กเล็กเล็ก
พี่เนาะ ครับผม
นี่กูเอาไผ่ป่ะ
อ่ะถ่ายรูปให้เราเลย
เยอะเลยแน่
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอคอลวิดีโอ
ถงถง
ขอไข่
ถงถ่ายรูปกัน
ถ่ายวิดีโอไว้อ่าเดี๋ยว
วิดีโอถ่ายวิดีโอเดี๋ยวครับวิดีโออยู่
อ๋อ
ถ่ายวิดีโอ
โอ้ยโอ
ลงคลิปลงคลิปไทยออนทัวร์ครับผม
เดี๋ยวก็ไปลงคลิป
โอ้
เออ
ต้องใจเอา
อ๋อ
โอเค
ครับผมนะ
ฮะจะได้จะถ่ายรูปแล้วเอาเอาเรา
โอเค
ไทยออนทัวร์ว่ะ
ครับผม ดีใจมากผมวันนี้ผมมากลับเมืองไทยนี่โอ้ดีใจมากเลยครับผม
อะไร
สุดยอดเลย
อะไร
ผมต้อนรับเยี่ยมเลยครับผมเนี่ยเล็กกองเสือกองเงี้ยวครับผม
เลือกอย่างอ่ะไม่ไปเลือกไปเลือกอย่างอ่ะโอ้
ครับผมคลิปนี้ก็อาจจะ
ไปไหนมาได้แล้วตัว
สั้นนิดนึงนะไม่ต้องสั้นหรอกแต่ว่าคนภาคมันภาคไม่ได้แล้ว <laughs> เสียงลิ้นจะพันแล้วครับผมโอเคครับผม
ถ้าชอบก็กดไลค์
เออกดแชร์เนาะ
ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับ
แต่ว่า
ไอ้ไก่ยอมไม่
คลิปสังสรรค์เนาะนิดหน่อยครับผมอุ่นใจครับผมมาเมืองไทยอุ่นใจมาเมืองไทยผมจะตั้งชื่อว่าอุ่นใจมาเมืองไทยมากเลย
ใจมาเมืองไทย
โอเคขอบคุณมากครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับผมครับผมบ๊ายบาย ครับผมหมูจุ่มครับนี่ครับหมูจุ่มชุดใหญ่ครับผมนี่นี่ร้านอยู่ที่ร้านสันกองบ้านสันกองครับผมอำเภอแม่จันทร์แล้วติดห้วยไข่ครับผมแม่สายติดกันชายแดนเนาะชายแดนแม่จันทร์แม่สายครับผมโอ้น้ำซุปเป็นแบบไหนเนาะด่วนอ๋อซุปแบบเผ็ดๆหน่อยหน่อยเผ็ดนิดหน่อยเนาะนี่มีผักอ๋อนี่อะไรน้ำมะนาว
โซดามาแล้วครับ
โอเค ขอบคุณครับผม นี่นี่โซดามะนาว
ที่มดน้ำซุปมดขอเพิ่มฟรีนะครับ
ครับผมโอเค
มาได้
นิ่มหมองโซดา
ตัด
เฮิร์ค่ะเฮิร์ค่ะเฮิร์ค่ะบ้านจะพายเราได้รู้อ่ะ
เออฮอล